ก็เดี๋ยวมารีวิวอาหารตัวนี้หน่อยนะครับผม โอ้ย ก็คือตอนนี้ผมก็มารับงานอยู่แถวๆนี้แหละ เอ่อ อยู่แถวบางบอนนั่นแหละ แต่ว่าผมหิวข้าวแล้วก็ เป็นร้านที่ เอ่อ ต้องบอกว่าเป็นร้านตัวใหม่นะครับ ร้านใหม่ที่ เอ่อ ผมเพิ่งรับครั้งแรก แล้ว เอ่อ ได้สองครั้งติดต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะ ชื่อร้านอะไรนะครับผม ก็ถือว่าเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่านะครับ ก็ถือว่า คือมัน มันค่อนข้างบังเอิญนะครับ ก็คือตัวแรกผมมารับปุ๊บ นะ เขาก็ให้น้ำมาแก้วนึง เอ้ยไม่ใช่แก้วดิ ต้องเรียกว่าขวดนึงให้ LineMan ใช่ไหม เออ แล้วก็ผมก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบขับเหมือนจะเข้าบ้านนะครับ นะ แล้วก็กดไปเรื่อยๆ ดันติดนะครับ ดันติด เออ ก็ เฮ้ย โห หิวพอดีเลย ก็เลยจะมาลองกินดูนะครับผม โอเค ก็สั่งมาแล้วนะครับผม ก็ตัวนี้ อ่า มันจะเกินไป ตัวนี้นะ ห้าสิบบาทนะครับ โอ้โห นี่นี่ เฮ้ย ขายได้สองฟองด้วยเหรอ สั่งฟองเดียวนะ คือบอกเลยนะ สิทธิพิเศษของ LineMan นะครับ ในในทุกๆร้านนะครับ เขาจะให้เยอะเป็นพิเศษนะ อันนี้ต้องบอกตามตรงนะ เออ แล้วก็ เอ่อ เยอะเป็นพิเศษ แล้วก็ราคาก็ลดลงมาหน่อยนึงนะครับ ตัวเนี้ย ห้าสิบบาทนะ อืม ถ้าไข่มันก็ต้องหกสิบใช่ไหม เออ แต่ว่าเขาเหลือ ห้าสิบบาท ก็เหมือนกับ ถ้าสั่งหมูกรอบอย่างเดียวก็ประมาณ สี่สิบละมั้ง อืม โอ้โห น่ากินว่ะ แล้วก็แพ็กเกจค่อนข้างดีนะครับ ดูดิ แบบเราไปกินที่ไหนเป็น เป็น เป็นถ้วยเนี่ย ผมว่าถ้วยนี้ก็ห้าบาทแล้วนะ ถ้าคิดจริงๆอ่ะ ถ้วยนี้ก็ห้าบาทแล้วอะ เออ เดี๋ยวมาลองกินหน่อยดิ อืม ดูดู อืม ก็อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่ ก็อาจจะเสียงดังหน่อยเนาะ ก็ข้างหน้าผมก็ เป็นทางรถผ่านไปผ่านมา ผมเพิ่งออกจากหมู่บ้านเลยนะ แล้วก็หิว หาไปนิดหน่อยเนาะ คงจะ เขาคงจะไม่มองว่าจะมาทำอะไรมั้ง ฮะ อืม ก็เนื้อ เอ่อ หมูกรอบนี่ก็แน่นๆดีนะ อืม ก็เป็นแบบ เอ่อ กะเพราที่ผมชอบนะ อย่างเงี้ย หมูกรอบกะเพราอย่างเงี้ย ผมชอบแบบเนี้ย อืม อืม ลองไข่ดาว ไข่ดาวก็น่าจะเป็นแบบไข่ดาวนั่นแหละ อึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวหก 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 ก็ เป็นพริกนี่เขาพริก พริกน่าจะเป็นการตำนะ ไม่ใช่ปั่นนะ ก็คือว่า โอ้ย โอ้ยปวดหลังปวดหลัง <laughs> นั่งนั่งเอียงซ้ายปวดหลังก็คือว่า แบบพริกตรงเนี้ยคือแบบตำอ่ะไม่ใช่แบบเออใช้เครื่องปั่นแล้วมันเละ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 อะไรเงี้ย นะ โอเค มาดู อ๋อที่เขาแถมให้ไอ้ตัวนี้น่าจะอยู่นานแล้ว มันสุกเกินไปลูกค้าน่าจะไม่ชอบเฮ้ยมีเห็ดด้วยเหรอ หึ กะเพรามีเห็ดด้วย แป๊บนึง อืม ก็ แปลกใหม่แปลกใหม่นิดหน่อยนะครับ ก็มันไม่ได้เสียรสชาติแบบว่ากลิ่นกะเพราหายไปนะ ก็ถือว่าเห็ดนี่ตัวนี้เขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจผมไม่รู้นะแต่ว่าผมก็ว่าเออก็อร่อยดี อืม อืมนุบหนับนุบหนับ อืม ไม่เอาไม่เอาไม่ให้ไม่ให้ <coughs> อืม ขนาดมายังมาได้กลิ่นมั้งได้กลิ่นหอมๆ ใบกะเพราก็ถือว่าได้เยอะอยู่ครับโอ้ข้าวได้เยอะมากเลยนะเนี่ย อืม มากันเป็นฝูงเลยอะ <coughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราผมขออนุญาตกินให้อิ่มก่อนเลยนะครับ แล้วก็มาสรุปนะครับผมนะแป๊บนึง อ่าโอเคครับผมก็กินเสร็จแล้วนะครับก็ถือว่าค่อนข้างอิ่มมากเลยนะครับอิ่มมากเลย ก็คือ สิ่งแรกที่ผมชอบก็คือแพ็กเกจครับก็คือว่ามันเป็นถ้วย แล้วก็ เราสามารถกินที่ไหนก็ได้อะแบบว่าถ้าเป็น LineMan อย่างเราใช่ไหมเราก็เราก็ไม่อยากกลับไปกินที่บ้านหรือกินที่ร้านบางทีแบบว่าไหลไปเรื่อยอะไรเงี้ย อืมกำลังอิ่มแล้ว <coughs> อิ่มนะครับผมก็คือว่าไหลไปเรื่อยคือมันจะสบายมากนะครับในการกินนะเออ แล้วก็เรื่องเอ่อรสชาตินะครับก็เป็นรสชาติที่ผมชอบนะต้องบอกตามจริงว่าเป็นรสชาติที่ผมชอบมากเพราะว่า หนึ่งคือพริกเขาเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเป็นปั่นไง เขาตำมือเอานะครับตำมือเอายังมีชิ้นพริกยาวๆใหญ่ๆอะไรอยู่บ้างนะครับปะปลายนะครับผมแล้วก็เป็น ร้านที่ เอ่อซอสหอยนางรมเนี่ยผมชอบนะแบบว่ามันเยิ้มๆหน่อยกินซอสหอยนางรมเนี่ยเอออย่างเงี้ยผมชอบนะยิ่งกินกะเพราเงี้ยเออเนี่ยรสชาติเงี้ยผมชอบมากเลยนะครับก็ถือว่าถูกและดีนะถูกและดีนี่ผม ผม ผมชอบมาก ผมชอบมาก โอเคครับผมก็ให้คะแนนเท่าไหร่ โอ้เอาแบบชอบดีกว่านะครับผมผมชอบดีกว่าครับให้คะแนนผมให้ไม่ได้นะ แต่ถ้าให้มันก็เดี๋ยวหาว่าอวยอีกนะครับผมก็ถือว่าผมชอบ เป็น อีกร้านหนึ่งที่ผมตั้งใจว่าจะมารีวิวแล้วรีวิวนะครับผมก็เดี๋ยวผมหา ร้านที่แบบว่าขับไปเจออะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวมาลองทานกันดีกว่า แล้วก็มารีวิวนะครับผม โอเคครับ ก็มาเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ เออ แต่ว่าก่อนจะไปผมก็สงสัยนะเขาใส่เห็ดทำไมมันก็ มันถึงถือว่าอร่อยนะ มันคือกรุบกริบอ่ะ มันกรุบอ่ะ มันมันกัดคือเห็ดอ่ะ เข้าใจไหมเหมือนกับ กัดนิ่มๆอ่ะเออแต่ก็ยังอร่อยอยู่นะครับผมหรือว่าเขาไม่ได้ตั้งใจก็ไม่รู้นะ โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปวิ่งงานต่อดีกว่านะครับผม ไปกินเสร็จแล้วก็เก็บ